สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างนะในคลิปจะวางให้ด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะคะเริ่มดูนะคะเด่นล่างสูตรที่1นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด2ตัวนะก็ตามนี้เลย เป็นเด่นล่างนะคะใช้หมื่นคูณด้วย2บวกหน่วยบนบวก10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างมีค่าเท่ากับ x บวก4อันนี้แนวทางของสูตรที่1นะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก59อาจารย์ขอเปิดเอกสารก่อนนะ59 00แล้วก็ไป59เนาะนี่59นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะย้อนสูตรนี้ไป1งวดก็คือใช้งวดที่ออก6 6 2ก็37นะคะมาทำเป็นตัวสูตรออก59ถูกต้องเนาะเราก็มาดูงวดแรกเลยหมื่นศูนย์คูณ2ได้0หน่วยบน2 10ล่าง3 2เป็น6หน่วยล่าง7นะตรงนี้ออกที่37ใช่ไหมแล้วก็บวกกัน0 2 6 8เป็น8เนาะ8กับ7เป็น15 5บวก4นะคะได้9ออก59แสดงว่าสูตรนี้มาได้2ตัวเลยนะคะก็ถ้าเป็นภาษาพูดเขาเรียกว่า1ถึง2ตัวจะเป็นแนวทางของคู่คี่นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะมี2ตัวนะคะจะมีเลขคู่เลขคี่ผสมอยู่นะคะประมาณนี้ต่อไปนะคะงวดที่2ตัวที่ออก59หมื่นหนึ่งคูณ2ได้2หน่วยบน5 10ล่าง5 2เป็น10แล้วก็หน่วยล่าง9นะคะ2กับ5เป็น7 7กับ9ก็เป็น16 6บวก4เป็น10นะออก0 0นะคะอันนี้สูตรที่1นะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่3ตรงที่ออก00 18,000 8 2เป็น16หน่วยบน2 10ล่าง0คูณ2ได้0หน่วยล่างก็0 6 2เป็น8บวก4เป็น12ออก32หลักหน่วยนะคะ ตามนี้เลย ต่อไปงวดที่ออก32 หมื่น 3 2เป็น6หน่วยบน4 10ล่าง3 2 6หน่วยล่าง2บวกกัน10เป็น18นะคะได้8บวก4เป็น12ออก38นี่ก็หน่วยอีกนะคะ เราเรียนปักหลักก็จริงนะคะเวลาเราเล่นนะคะหรือว่าเราเสี่ยงโชคต้องซื้อแบบตัวปักหลัก2-3คู่นะคะแล้วก็ซื้อตัวกลับไว้สักชุดหนึ่งนะคะบางที เด่นมามากเกินไปบางทีมันสลับหลักนะคะท่านผู้ชมงวดที่5มันได้ออก38 18,000 2เป็น16หน่วยบนเลข1 10ล่าง3 2เป็น6แล้วก็หน่วยล่างเลข8 6 6เป็น12 2ก็8เป็น10หมดไปค่ะเหลือเลข1ตัวนี้ยกมาเลย1บวก4เป็น5ออก6 1เนี่ย อันนี้ก็ยังแนวทางของหลักหน่วยอยู่นะคะแม่หน่วย บางทีมันไม่ออกตรงๆนะมันมาแบบสลับหลักนะคะท่านผู้ชมลองดูเห็นไหมคำนวณมานี่หน่วยทุกงวดเลยแล้วลองมาดูงวดที่แล้วนะคะเนี่ยเป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมอาจารย์วางให้หมื่นนะเดี๋ยวก่อนตรงไหนล่ะ6 1เนาะ6คูณ2เป็น12หน่วยบน3 10ล่าง6 2เป็น12แล้วก็หน่วยล่างเลข1นะ2ก็3เป็น5เป็น7เป็น8นะได้8บวก4เป็น12ออก2 1นะคะตัว2ตัวที่ยังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่า มันจะเป็นแนวทางของเลข2นะคะ2ตัวมาตัวนะ ย้ายมาอยู่หลัก10นะคะเห็นไหม ถ้าเราจัดหนักๆไปอยู่วางไว้ที่หน่วยอย่างเดียวนะคะมันก็จะ พลาดไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราช่อง Me De Channel นะคำนวณออกมาให้นะเรียนเยอะๆนะคะท่านผู้ชมแล้วได้เลขน้อยๆนะคะ โอกาสถูกมีนะคะไม่ใช่ไม่มีนะมี ถูกหรือไม่ถูกเราก็ชอบเนาะเราก็ สรรหามาจนได้นะคะท่านผู้ชมได้ตัวเลขที่เสี่ยงนะ ถูกหรือไม่นั้นก็ขอให้ถูกแล้วกันเนาะ ก็ เขาเรียกว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์นะต้องได้ด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยกลก็ต้องเล่นคาถาแบบนี้นะคะท่านผู้ชม2 1นะ ต่อมาเนาะเรามาดูงวดนี้นะหมื่นเลข9นะ9 2เป็น18หน่วยบน3 10ล่าง2 2 2เป็น4แล้วก็หน่วยล่างเลข1เราก็จากการบวกกันเนาะ8กับ3เป็น11 1เป็นกับ4เป็น5บวก1เป็น6ได้6นะคะบวก4เป็น10ได้6กับ0นะคะถ้าเรามาเช็คดูนะคะ แนวทางของเลขคู่นะคะก็น่าจะไปอยู่ที่หลักหน่วยนะ ถ้า2ตัวนี้เดินเนาะ คู่คี่นะคะคู่คี่ เป็นอันนี้เป็นคู่นะยังเข้านะคะแต่อยู่หลัก10อันนี้เป็นคู่งวดนี้นะโอ้น่าจะไปอยู่ที่กลับมาอยู่ที่หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชม ระหว่าง6กับ0แนวทางของตัวไม่มาก็คือ3 4 9ก็ไม่เกี่ยวกับ60นะถ้าเป็นหลักหน่วยนะ หลักหน่วย ถ้าเราเอาไปเทียบกับหลักหน่วยระยะยาวมันก็จะได้ทั้ง2ตัวนี้60แต่ถ้าเราไปเทียบตัวที่เราชอบนะคะอาจารย์สำหรับ งวดนี้เชียร์ไปที่6นะคะ6เนี่ย6ในแนวทางของหลักหน่วยนะคะ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2ต่อนะ นี่6นะ รอผลอยู่ว่า2ตัวนี้จะมามีมาให้เห็นไหมอาจารย์ก็ มาถึงเวลานี้แล้วนะคะ6สถานการณ์เดียวนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่เป็นเลขวิ่งนะที่อาจารย์ให้ไปนะเลขวิ่ง นะคะตัวนี้เลยเพราะมันไปชนอาจารย์ให้วิ่งนะ ไม่ได้เกี่ยวกับสูตรนี้นะคะ วิ่งในสูตรอื่นนะในวิธีการอื่นที่อาจารย์หามาได้คือเลข6เลยนะคะ วิ่ง6เพราะฉะนั้นมันก็ ไปชนกับตัวนี้เลยชนนะคะ ก็ต้องเลือก6นะ แป๊บหนึ่ง อันนี้เพียงสูตรที่1นะคะสำหรับคลิปนี้ ต่อไปอาจารย์จะสอนสูตรที่2เอาใครจะแคปหน้าจอไว้ก็แคปก่อนเดี๋ยวจะเปิดไปหน้าใหม่แล้วจะไม่กลับมาหน้านี้นะคะ ประมาณนี้ ติ๊กติ๊กติ๊กกด stop แล้วก็แคปแล้วก็ปล่อย play นะคะ อาจารย์จะเบิ้ลขึ้นเนาะ ตอนนี้เรามาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ ตะกี้ใช้หมื่นนะคะใช้หมื่นเริ่มต้นที่หมื่นสำหรับ สูตรนี้เราจะเริ่มที่ แสนนะคะบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก9คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก4อันนี้แบบ2ตัวเหมือนกัน จะมีแนวทางของการบวกเลข9นะคะทุกงวด อาจารย์ใส่สีเลข9ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณด้วยกันนะ แล้วก็ ท้ายคลิปนะคะเรามาวิเคราะห์ตัวเลขเดี๋ยวอาจารย์จะลดลงไปให้ ครบองค์ประกอบเลยเนาะจะได้ดูทีเดียวนะคะถึง59เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นหน่อย ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมันจะตัวเล็กไปนะคะ เริ่มงวดแรกเนาะ งวดที่ออก37นะคะ อาจารย์เปิดมาหน้า37แล้วก็ย้อนไป1งวดนะก็งวดที่ออก946 606แล้วก็94เพื่อให้ออก37นี่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้เนาะฝั่งซ้ายมือ คำนวณไปด้วยกันเลยค่ะแสนเลข1 10ล่างก็9กับ4นะออก94แล้วก็9คงที่เป็น10เป็น13เนาะทั้งหมดนี่ ได้เลข3 3กับ4ก็เป็น7 3บวก4เป็น7ออก37งวดแรก นี่เลย37นะ ต่อไปขยับขึ้นไปเป็นงวดที่2นะงวดที่2จะเริ่มมีนะคะ สูตรที่1เนี่ยที่อาจารย์สอนไปเมื่อสักครู่นี้อยู่ขวามือสุดเลยนะนี่คือสูตรที่1 #1 นะคะ เราเรียนสูตรที่2ก่อนใช้แสน ยังไม่ได้เปิดหน้า37เลย แสนก็คือเลข6บวก10ล่าง3หน่วยล่าง7แล้วก็9คงที่เป็น10 9กับ6ก็เป็น15 5กับ4ก็เป็น9ออก59นะคะอันนี้ สูตรที่2ที่เรากำลังเรียนกันนี่ได้2ตัวเลยค่ะ59นะนี่อันนี้37ก็ได้2ตัวนี้59ก็ได้2ตัวเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ สลับหลักนะคะมาไม่มาอย่างนี้ค่ะงวดนี้มานะคะตัวนี้ ตัวเดียวนะคะ จะใช้ให้เป็นวิ่งก็ได้นะตรงนี้ ช่องนี้นะช่องวิ่งนะคะ งวดนี้จะได้ตัววิ่งนะคะที่เป็นเลข5นี่ค่ะมันจะมาชนตัวนี้5แล้วสูตรที่1ที่เราเรียนไปนะใช้ในแนวทางของหลักหมื่นมาคำนวณนะคะอันนี้ใช้หลักแสนนะนี่ใช้หมื่นก็ได้5กับ5กับ9เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นงวดนี้เนาะได้ ครบล่างเลยนะคะ ดูซิว่าจะได้ครบล่างกี่งวด อันไหนได้ครบล่างเดี๋ยวอาจารย์ ติดดาวไว้ดีกว่า2ดวงตรงนี้ไม่พอเนาะ พอไหมเนี่ยไม่พอแล้วกันอาจารย์วงกลมไว้แล้วกันอันไหนได้ ได้ครบอันนี้ก็ แค่สูตรเดียวก็ได้ครบแล้วนะคะ2งวดแล้วเนาะ ต่อมานะคะขยับขึ้นไปเลยงวดที่3อันนี้เป็นเบิ้ลนะท่านผู้ชมถือว่าให้ครบก็ได้ให้ไม่ครบก็ได้ คำนวณก่อนเนาะ95แสนนะเลข7 10ล่าง5หน่วยล่าง9แล้ว9คงที่9 9เป็น18 8 5เป็น13 3บวก7เป็น10นะได้0บวก4ได้4ออก0 0อันนี้เป็นตัวเบิ้ลนะ เบิ้ลแบบนี้นะอันนี้6กับ0อันนี้จะถือว่าให้เป็นครบก็ได้นะคะ ส่วนเลขวิ่งนะคะงวดนี้จะยังไม่ เขาเรียกว่ามางวดเว้นงวดนะคะนี่ งวดนี้ได้5งวดนี้ไม่มีนะคะขีดแดดไป ต่อมานะคะงวดนี้งวดที่4งวดที่4เราก็ ดูเลยเนาะ ยังไม่ได้คำนวณแล้วแป๊บหนึ่ง เรามาดูตรง0 0ก่อน104 10ล่าง0หน่วยล่าง0แล้วก็9คงที่9กับ4ก็เป็น13บวก4เป็น7ออก3 2อ่ะ สูตรที่2นี้ได้เลข3นะ แล้วก็ตรงช่องนี้นะอาจารย์อันนี้ให้เป็นกรณีพิเศษนะคะ อันนี้เป็นพิเศษเลยเนาะเดี๋ยวขอเป็นสีเขียวแล้วกัน พิเศษในคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะ ยกไปใน สรุป2ตัวล่างก็ได้นะคะหรือว่าถ้าลงในตรงนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเข้าใจแล้วก็อาจจะไม่ได้ยกไปนะคะใครได้ชมคลิปนี้ถือโชคดีเลยนะคะ โดยเฉพาะ FC ของทางช่องแล้วก็ท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาในช่องของอาจารย์ใครได้ดูคลิปนี้โชคดีนะคะอาจารย์เอากรณีพิเศษนี่นะคะ มามอบให้นะคะก็คือ เดี๋ยวเราคำนวณอันแรกก่อนเนาะ บวกแล้วใช่ไหมได้3กับ7ออก3 2ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ2กับ6นะคะท่านผู้ชม2กับ6มาที่เลข2นะ แล้วตรงนี้งวดนี้ได้อันนี้ไม่มีนะคะพองวดนี้เว้นงวดได้เลข3นะคะมันออก3 7ใช่ไหม3มาชนกับฝั่งตรงนี้นะ3กับ7นี่ชนเลข3นะ ก็ถือว่าเลข3ตัวนี้มาเจอตัวชนนะคะ นี่ เราใช้ดินสอลากให้นะจะได้เห็นนะคะนี่3นี่มาอยู่นี่โอเค นะคะ แล้วตรงนี้นะ2ก็6มาตัวหนึ่งนะคะได้ที่เลข2ออกมาที่3 2นะ นี่ค่ะ3 2นะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนได้8กับ2นะคะ8กับ2 8 3เนี่ยมาชน3 7นี่เราหาตัวเยอะนะได้เลข3นะตัวนี้8กับ2อันนี้2กับ6นะชนที่เลข2เราหาตัวชนมันไม่จำเป็นต้องชนในสูตรเดียวกันนะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะนี้ไม่ค่อยเห็นเลย เอาออกก่อน เผื่อจะมีส้มหล่นนะคะสำหรับ สูตรนี้ เอาไงดีล่ะเอาสีส้มแล้วกันเนาะ มันมีสีอะไรสีฟ้า สีฟ้าก็ได้นะ อาจารย์จะทำเองเนาะ ปื๊ดมานี่นะแล้วก็ มาชนกับตัวนี้นะแล้วส่วนอันนี้2ตัวนี้ใช่ไหมชนกันนะคะ นี่ชนกับตัวนี้ นี่เลยนะ2กับ2ก็ออกมาที่3 2นี่เลยนะคะ ต่อไป งวดที่5นะอันนี้ก็ได้ ครบเลยนะคะครบล่าง ครบล่างมา4งวดแล้วนะคะ คำนวณต่อก่อนนะคะ งวดที่ออก3 2แสนเลข5 10ล่าง3 2แล้วก็9คงที่อันนี้อะไรอ่ะ8เป็น10เป็น19นะได้9บวก4เป็น13นะออก38เข้าเลข3นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เข้าเลข3ทำนองเดียวกันเนาะ อันนี้คำนวณมาได้ที่6กับ3นะคะ6กับ3มีจุดทศนิยมด้วยนะคะท่านผู้ชมตรงนี้จุดนะ อันนี้คำนวณมาได้ที่6กับ3 9กับ3 6กับ3นะอันนี้นะได้ที่เลข3มาชนตัวนี้นะคะ3ฟ้าใช่ไหมฟ้า3กับ3นี่3ตัวนี้ชนกับ3ตัวนี้ออกมาที่เลข3นี่ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ8นะ8กับ2นะคะ8กับ2มันไม่มีตัวชนใช่ไหมถ้าเราจับเราก็จะจับ3 8 3 2 3 8 3 2แต่อันเนี้ยเข้านะคะที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนกัน ได้ที่เลข8นะ มันไม่มีตัวชนนะคะท่านผู้ชม2 2กับ8ไม่มีเพื่อนนะคะก็ต้องจับเป็น3 8 3 2นะคะ อันนี้มันออกมาแล้วนะมันได้ที่เลข8นะคะอันนี้ก็เป็นงวดที่5นะคะ แบบนี้เลยที่ได้ ครบ2ตัวล่าง นี่ ตัวเลขมีอยู่แค่นี้เองนะคะ ต่อมา งวดที่6งวดที่6อ้าวยังไม่ได้ยังไม่ต้องวงกลมเนาะไม่ทราบได้เปล่านะเดี๋ยวดูก่อน งวดที่ออก38 101,000 10ล่างหน่วยล่าง3 8แล้ว9คงที่อันนี้เป็น10หมดไปเนาะ3กับ8ก็เป็น11ได้1บวก4เป็น5ได้1กับ5ออก6 1สูตรนี้เข้านะคะ6 1นี่6 1เนาะ ส่วนตรงที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ1กับ5ใช่ไหม1กับ5นะคะ มาเข้าที่เลข1นะ ส่วนงวดที่ผ่านมานี้อันนี้เว้นงวดนะคะเลขวิ่งตัวเดียวจะยังไม่มีนะคะเว้นไปนะคะงวดนี้ได้ที่เลข1นะคะท่านผู้ชมอันนี้1นะชนฝั่งนี้1แล้วก็ชนชุดพิเศษ1นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็1อันนี้มีแต่1 1 1หมดเลยเนาะ 1 1แล้วก็1นะคะ เพราะฉะนั้นมีงวดนี้เนาะไม่ได้นะคะท่านผู้ชมงวดที่6เนี่ย อาจารย์มาวงกลมซะละไม่ครบนะคะทะลุนะสำหรับอันนี้คือได้วิ่งนะคะ ได้เฉพาะเลขวิ่งได้หลักหน่วยนะ นี่ค่ะ1งวดที่ไม่ได้เนาะ ต่อมานะ คำนวณต่อไปนะ งวดที่ออก61 160,000 10ล่าง61แล้วก็9คงที่นะ เป็น10หมดไปนะ6 2เป็น12 2ก็4เป็น6ออกมาที่21นะคะอันนี้ได้เลข2นะ นี่ได้เลข2ออก21ตัวนี้นะคะได้2กับ1นะคะท่านผู้ชม แล้วอันนี้ก็ได้8กับ2ใช่ไหมชนกันที่เลข2นะคะ นี่ชนเลข2ทุกสูตรเลยนะชนอันนี้ก็เลข2นะคะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็ได้ที่เลข2แต่ถ้าเกิดอาจารย์ทำทางนะคะขวา ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ อันนี้มันก็เข้าด้วยใช่ไหมสูตรเนี้ย2กับ1เข้า2ตัวเลยนะ2กับ1นะคะท่านผู้ชม2 1นะ นี่ได้2ถ้าวิ่งนะคะท่านผู้ชมก็วิ่งที่2งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้วิ่งที่2จากการวิเคราะห์ของสูตรเหล่านี้ด้วยนะคะ บางครั้งอาจารย์ก็วางให้บางครั้งก็ไม่ได้วางให้นะอันนี้ก็แนวทางเลข1เลข1เลข1หมดเลยเนาะ1 1กับ1นี่นะคะ แล้วก็1ตัวนี้ มาเจอกับ1ตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็มาตัวนี้ด้วยของงวดนี้ ส่วนอันนี้เนาะ2มาเจอกับ2นี่นะคะแล้วก็มาเจอกับ2นี่ นี่2แล้วก็มาเจอ2นี่ เราก็จะได้ตัววิ่งที่เป็นเลข2นะคะท่านผู้ชมบังเอิญนะคะตรงนี้เนี่ยจึกจึกจึก แล้วมา นี่ มาซ้ายมาขวามาซ้ายมาขวานะคะ งวดต่อมานี้มันน่าจะเป็นซ้ายนะของตรงนี้นะคะของสูตรนี้ ยังไม่ทราบเป็นตัวไหนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้สไลด์ยังไม่ได้ขยับให้ดูนะคะนี่ ตัวนี้ก็เข้ามาด้วยนะสูตรนี้ก็เข้า2ตัวเลยนะ แบบนี้เนาะ งวดที่7นี่ก็เลยได้เป็น ครบล่างนะคะ ครบล่าง แบบนี้เลยเนาะอาจารย์จะโยงให้นะคะ ต่อมาเรามาคำนวณงวดที่เราจะใช้นี่เลยนะก็คือ งวดที่8นะคะ งวดที่8นะคลิปนี้เราเรียนถึง2สูตรด้วยกันนะคะคือ เมื่อสักครู่นี้เราเรียน 6กับ0นะอาจารย์ให้ที่เลข6ไปไหมอาจารย์ใส่ดาวตรงนี้ให้นะคะเมื่อสักครู่นี้ไม่ย้อนกลับไปแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาอันนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชม1นะมาแล้วตรงนี้ไม่ได้นะคะไม่มีสลับมางวดนี้นะคะคำนวณมาได้ที่เลข6เพราะฉะนั้น6ตัวนี้เป็นตัว บุย แป๊บนะท่านผู้ชม อุ้ยเกือบตก ปอกสีนี่นะคะ6ตัวนี้กับ6ตัวนี้ชนกันแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้นี่ค่ะ6นะ นี่นะ งวด เขาเรียกอะไรคะ EP ที่1ที่เราเรียนไปกับตัวนี้มาไม่มีแล้วก็มาน่าจะมานะคะท่านผู้ชม อันนี้เรามาดูงวดที่8ของฝั่งนี้ งวดที่ออก21งวดปัจจุบันนี้เลยนะที่ออก เราก็มาคำนวณต่อเราเอาตัวนี้ก่อนเลยแสนศูนย์ 10ล่างหน่วยล่าง2 1แล้วก็9คงที่อันนี้บวกกันเป็น10นะหมดไปเหลือเลข2ตัวนี้ตัวเดียวนะยกมา2บวก4เป็น6นะคะอันนี้2 6อันนี้ก็6 0อันนี้ชนที่เลข6นะคะท่านผู้ชม6นะ ตรงนี้นะ6รอผล ของสูตรนี้นะคะ อาจารย์ก็เชียร์ไปที่เลข6นะคะ แนวทางของเลข2ก็คือ ตัวไม่มาในหลัก10ล่างของอาจารย์เนาะตัวนี้เลข2นะคะ ไม่มาในหลัก10นะ ได้เลข6นะเลข6เลข6เลข6นะ เพราะวิ่ง6นะที่อาจารย์ให้วิ่งนี่ก็2 6นี่ก็6 0แล้วก็6นะคะ บังเอิญนะคะโชคดีที่งวดนี้นะคะ สูตรนี้สูตรพิเศษนะคะให้เป็นกรณีพิเศษนะได้3กับ8นะคะ อันนี้เป็นวิธีการคำนวณ เชิงลึกนะคะท่านผู้ชมเชิงลึกนะ แนวทางทางคณิตศาสตร์นี่แหละแต่อาจารย์จะไม่บอกวิธีการคำนวณนะคะ ตามนี้เลย2 3 1 1แล้วก็ นี่ค่ะยึกมานี่มานี่มานี่ต้องมาทางนี้ใช่ไหม ก็แนวทางของเลข3นะคะท่านผู้ชม ถ้ามันมาตามทางนะคะ แล้วเลข8ตัวนี้นะคะถ้าหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างจับคู่กันแบบ25ชุดตรงจะไม่มีเลข8นะคะหลัก10จะมี1 3 4 5 2นะคะแล้วก็หลักหน่วยก็จะมี1 4 6 0 3นะคะ1 4 6 0 3ก็จะไม่มีแนวทางของเลข8เช่นกันนะ ทั้ง2สูตรถ้าเดินต่อนะคะ8ก็จะไม่สวยนะคะตัวนี้แล้วถ้าเป็นทางเลขของที่อาจารย์บอกให้ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายนี่ค่ะนี่ก็จะมีแค่ เป้าหมายนะคือชุดเดียวนะคะ Me De Channel นะคะท่านผู้ชม ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะ กดติดตามแล้วขอให้โชคดีนะ ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์บอกเลยนะว่าหวยนะ เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเฮงด้วยนะ ทั้งเก่งและเฮงผสมผสานกัน ฉะนั้นเราก็ได้ตรงนี้6ใช่ไหม6เนี่ยมันจะไม่มีในหลัก10นะ มันจะมีในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย และชุดมาตรฐานที่อาจารย์ทำให้ก็จะเด่นที่หน่วย ก็คือเพราะฉะนั้นก็ได้ชุดเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเขียนก่อนเนาะ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน เด่นๆอยู่ตรงนี้นะ3ตัวนี้นะ แล้วก็6บางท่านก็ไม่ได้ชมทุกคลิปนะ เพราะว่า ทุกคนก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมคะท่านผู้ชม6 3 6กันเหนียวก็กลับตัวไว้ด้วยก็ได้นะคะ กับใครจะกลับตัวก็ได้นะคะ อันนี้อาจารย์ก็แบบนี้เลย3 6แต้มชนเราชนแต้ม2ตัวคือ6กับ9นะแต้ม6กับแต้ม9ที่เป็นแต้มชนสำหรับตัวนี้ก็แต้ม9เอาได้อยู่ประมาณนี้นะคะ อาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ FC ได้แคปไว้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ อาจารย์สอนให้ทีเดียวถึง2สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตรที่1นะคะ อยู่ฝั่งขวามืออาจารย์นี่นะคะนี่สูตรที่1นะคะ แล้วตรงนี้สูตรที่2ที่กำลังเรียนอยู่นี่นะคะสองสูตรมาปะทะกัน กับสูตรพิเศษตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาไม่มามาไม่มามาไม่มาแล้วก็มานะคะ แบบนี้สาธุลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ